ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่บนสถาบนรถไฟเนาะ เรากำลังจะนั่งไปบิเอะกัน อันนี้ที่เรานั่งคือจากอาซาฮิคาวะ จะไปบิเอะกัน อันนั้นเป็น local train local train คือมันของ เจ อาร์ ที่เราใช้บัตร เจ อาร์ ได้ แต่ว่ามันจองตั๋วไม่ได้เพราะว่า ทางขบวนอ่ะ มีอันเดียว มีคือมีขบวนเดียว มีตู้เดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องจองคนมันก็จะแบบน้อยๆ มันจะเป็น local train เอายัง ค่ะ คือว่ารถไฟที่นี่เขาตรงเวลามากใช่ไหมคะ แล้วเมื่อกี้เรากลัวมาไม่ทันเนาะ เราวิ่งมาค่ะ ไกลมาก จะเป็นลมค่ะ เหนื่อยมาก แต่สู้ซ้อมไว้สามีบอกให้ซ้อมไว้ ไปเที่ยวกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีบิเอะเนาะ เราก็ดูร้านจักรยานแหละมีประมาณสองสามร้าน แต่เราเลือกร้านนี้ เพราะเราดูแล้วแบบสรีระเราเหมาะกับรถคันนี้มาก ล้อใหญ่มาก ตอนนี้ หิว ขนมเนี่ยคือเป็นขนมที่เราเตรียมมากินระหว่างทางค่ะแต่หมดไปแล้วสองห่อ เติมพลังกัน เราจะปั่นกันรอบๆ ไปดูทุ่งดอกไม้สี่ฤดูกัน แต่เงียบมากนะ ค่าเช่าจักรยานไม่แพงนะ หนึ่งชั่วโมงสองร้อยเยนใช่ไหมคะ แต่เราเลือกแบบเหมือนเหมาทั้งวันอะคือถ้าเกินห้าชั่วโมงเขาก็คิดพันเดียวอะเราก็คิดว่าความสามารถระดับเราเนี่ย โอเคอะมันต้องทั้งวันอยู่แล้วอะ
อืม
เนาะ
พอปั่นไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ปั่นไหวค่ะ ปั่นไหว
อ๋อ
แต่เราปั่นได้นานไงอืม แต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปดูอะราคาราคาน้ำในเนี้ยค่ะ ที่เราไปแต่ละเมืองต่างๆอะค่าน้ำขวดใหญ่อะจะถูกกว่าขวดเล็กหมดเลยนะ แต่ที่เนี่ยขวดใหญ่แพงขวดใหญ่สองร้อยสามสิบเยน แต่ที่อื่นอะประมาณเก้าสิบแต่ขวดเล็กกันราคามาตรฐาน ไปปั่นจักรยานเที่ยวกันกินหมดแล้ว
ทำอะไรอยู่
พอยังคะ ค่ะ นี่ค่ะเรามาเจอ ก้อนหิมะกอง กองใหญ่ มาก เห็นไหมเห็นไหม มีกองนี้แล้วก็กองนู้นแล้วก็กองนี้ นี่เป็นรางรถไฟ อันนี้คือระหว่างทางที่เราปั่นจักรยานรอบบิเอะแต่เรายังไม่ได้ไปถึงไหนนะคะ นี่ออกนอกเส้นทางค่ะ แปลง่ายๆว่าหลงทางนั่นเองเดี๋ยวเราจะกลับไปสู่ทางเดิมกัน บาย
อยู่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ หลงทาง แต่อยากให้ดูอันเนี้ย อันนี้รถมันมีตะกร้าหน้าเนาะ ตะกร้าของสามีใส่อะไรคะ
กระเป๋าเมีย
ตะกร้าของภรรยาใส่อะไรคะ
ของกิน
พอหยุดแล้วเป็นยังไงคะ
แล้วเมียกินคนเดียวเลย
แบ่งกันบ้างมันเหนื่อย
ไม่เห็นแบ่งเลย
มันเหนื่อย
มันฝรั่งมีหกถุงกินไปสี่แล้ว
เบาๆ
ยังมีหมาชิบะด้วยนะ
พี่ชิบะชิบะเห็นชิบะไหม แต่เมืองนี้เงียบมากเนาะ
อืม สบายดีชอบ
ไม่มีคนเลยค่ะ
ดูเป็นธรรมชาติมากเลย เราจะเห็นธรรมชาติล้วนๆเลย ไม่มีรถเลยฮะ ตั้งแต่ขับมา วันนี้เราจะขับถึงสี่โมงเย็น ตอนนี้ประมาณสิบโมงอยู่
ขับถึงกี่โมงนะคะ
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นโอเค หนูมีเสบียงเยอะ
จ้ะ
โอเค อ๋อ นี่ค่ะ มันเป็นจุด จุดพักจุดหนึ่งที่ บิเอะ มันไม่ใช่จุดพักที่เขา recommend แต่เป็นจุดพักที่เราอยากพัก เพราะว่ามันสวย ไม่ใช่เพราะเราเหนื่อยเลยค่ะ เมื่อกี้สัมผัสดินแล้วเป็นไงคะ
นิ่มมาก
นิ่มมาก สามีบอกว่าสัมผัสแล้วรู้สึกเลยว่าดินเขาดีมาก
อุดมไปด้วยแร่ธาตุ
มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์
อันนี้มั่วนะครับ อย่าไปเชื่อนะ
แต่สวยเนาะ สวยธรรมชาติมากเลย แต่ก็ยังเงียบอยู่ รถมาน้อยมากเลย ตอนนี้ค่ะ เรามาถึง สักจุดหนึ่งใน บิเอะ สวยนะสวยนะ เหมือนเขากำลังไถกันนะเนาะเพื่อเตรียมตัวเพาะปลูกกัน แหล่งข่าวบอกว่า อีกสองกิโลใช่ไหมคะ อีกสองกิโลเท่านั้นเราจะถึงจุดหมายปลายทางจุดแรก ไป นี่ค่ะ เรามาถึงจุด ชมวิวอีกหนึ่งจุดที่เราคิดขึ้นมาเองค่ะ อันนี้ไม่ได้หอบนะคะ แค่หายใจลำบากเบาๆ ทางมันเหมือนจะแบบ ปั่นไม่ยากนะคะ แต่มันเป็นเนินอะ มันเป็นเนินขึ้นลงขึ้นลงตลอดเลยอะ มันก็จะทำให้แบบ สูญเสียพลังงาน ขนมที่กินเข้าไปเนี่ยหมดแล้วเนี่ย แต่ตรงนั้นเนี่ยภูเขาตรงนั้นยังมีหิมะอยู่เลยอะ เห็นไหม
สวยงาม
อืม แต่อากาศดีนะคะ อากาศแบบสดชื่นมากเลยอะ มันดูแห้งเนาะ แต่ว่าแบบมันมันดูแบบว่าสบายอะยังดูพอมีแบบอะไรเขียวๆให้แบบว่าชื่นตาชื่นใจบ้าง แต่โอเค ดูสิ มีคนจอดแวะถ่ายรูปเหมือนเราด้วย ไป ไปกันต่อ จุดแรกยังไม่ถึงนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดจุด ไป ถึงอีกแล้วค่ะ จุดสต็อปอีกหนึ่งจุดที่เราคิดขึ้นมาเอง เพราะตรงนี้มีหิมะสวยงาม สามีชอบมาก เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูแพนมาแพนมา ความเร็วในการปั่นจักรยานของของเราอะค่ะ ช้ากว่าของคุณลุงอีกอะค่ะ คือคุณลุงคงวิ่งได้ประมาณแบบสามกิโลเมตรอะเราวิ่งได้สามสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ย เราจะโบกมือบ๊ายบายคุณลุง คุณลุงไปแล้ว เรายังอยู่ที่นี่ ไปค่ะ
มันอะไร
นี่ค่ะ จุดพักอีกหนึ่งจุดที่เราคิดขึ้นมาเอง แต่ตรงนี้มันมีไฮไลท์นะ แล้วคือจุดพักจริงๆมันเป็น Factory and Soft Cream Shop นั่นหมายความว่าเรามาถึงโรงงานผลิต soft cream เราคิดเอง คือถ้ามาขนาดนี้แล้วแบบไม่กินอ่ะไม่ได้แล้วนะ
ไม่หมื่น
Thank you.
ชิมดูแล้วบอก
มันเด็ดอ่ะ ชาเขียวชาเขียว はい。ありがとうございます。ありがとうございます。เด็ดนะ นี่ค่ะ เรามาถึงทางเลี้ยวอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรารู้ทางแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางขวามือ ถึงลำธารเล็กๆลำธารหนึ่งในบิเอะนะ แต่น้ำมันใสมากเลยนะ แต่มันก็ตื้นมากเลย วันนี้ไม่รู้จะถึงกี่โมงนะคะ เพราะมีจุดให้จอดเจ็ดจุด ยังไม่รู้เลยจุดแรกอยู่ไหน แต่จอเราจอดทุกจุดเลย ค่ะ เราผ่านสามจุดมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สี่กัน เมื่อกี้เราผ่านโรงเรียนประถมมาแล้วตามหนังสือเด๊ะเลย แต่ตรงเนี้ย มันมีฟาร์มชื่อตัวอะไรนะคะ
ลาปาก้า
อัลปาก้า แต่เราไม่ไป เพราะว่าเดี๋ยวมันออกนอกเส้นทาง นี่มันลองวัดและอีกทีหนึ่งเห็นไหมมีนี่ด้วยอะชิงช้าสวรรค์
จะไปเล่นเหรอ
จะไปเล่นแต่เขาไม่เปิด
ช่วงหยุดยาวเขาหนีไปเที่ยวนอกเมืองหมดแล้ว
ใช่ ตอนนี้ไม่มีใครเลย มีแต่เราสองคน กับรถหนึ่งคันที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ เหนื่อย เราอยู่เราอยู่เหมือนกลางทางแล้วนะ เราจะไป พอยที่สี่เนาะ
เนินสี่ฤดู
ใช่ เป็นโซนสี่ฤดู แต่อยู่ไหนไม่รู้นะ จะขี่ไปเรื่อยๆ เจอกัน นี่ค่ะเรามาแวะดูตรงนี้กัน อันนี้เห็นเห็นที่เขาเป็นรถเหมือนรถไถดินเนาะ เตรียมเพาะปลูกอะ่ะ เพราะว่า อันนี้มันจะเข้าสู่ฤดู
ร้อน
ร้อนเนาะ อืมใช่เขาต้องเตรียมเพาะปลูกกันแล้วเนี่ยดูสิเตรียมแข่งขันเชียว คงอีกสักพักเนาะสักเดือนสองเดือนมันคงแบบเต็มสวยเชียว
อืม
นี่ค่ะ เราแวะพักอีกหนึ่งจุดเนาะ จุดนี้เห็นวิวยังยังเห็นเป็นหิมะอยู่ ข้างล่างอะมันก็เป็นดินที่เขาแบบเตรียมที่จะเพาะปลูกกัน แต่ว่า ตั้งแต่ขี่มาเนี่ย ยังไม่เจอ ยังไม่เจอคนเนาะ ยังไม่เจอคน ยังไม่เจอแบบเหมือนชีวิตปกติเลยอะค่ะ เหมือนคนเขาหยุดกันหมดหรือไม่ก็เขาออกไปทำไร่กันหมดเลยอะ ยังหาร้านข้าวกินไม่ได้เลย
กี่โมงละ
มือสั่น ตอนนี้น่าจะบ่ายโมงแล้ว มือสั่น แต่สู้ สู้ไหมคะ
สู้
สู้ดีมากไปสู้ด้วยกัน ตอนนี้ค่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อ แต่มันเป็น on the way ที่เราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ คือว่าอันนี้น่าจะเป็นจุด point ที่ห้าเนาะ ห้าไหมคะ ห้า แต่อีกสองจุดทั้งหมดมันเจ็ดจุดใช่ไหมคะ อีกสองจุดอะค่ะ เหมือนเท่ากับที่ตอนมาหนึ่งถึงห้าเลยค่ะ ข้าวกินยัง ยังไม่กิน มีร้านข้าวให้กินไหม ไม่มี
มีคนไหม
ไม่มี
มีบ้านไหม
ไม่มี
มีบ้านไม่มีคน
มีหมาตัวหนึ่ง มีหมาอยู่ตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือ ถ้าใครมาก็เอาข้าวมากินเนาะ ระหว่างทางเตรียมข้าวเตรียมน้ำให้พร้อม แต่อากาศมันก็แบบร้อนๆหนาวๆตลอดเลยนะคะ เนี่ยถอดเสื้อแหละดูแบบสบายเหมือนบ้านเรามากเลย เดี๋ยวสักพักก็หนาว ไป ไปกันต่อ นี่ค่ะเรามาอยู่ ภูเขาหิมะอีกที่หนึ่งตอนนี้แบบเราชิลมากอะ เจอหิมะแล้วเราก็ยังรู้สึกแบบ สบายๆใส่เสื้อยืดเนาะ
อืม
สบายๆได้ ยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> ยังไม่รู้วันนี้จะถึงกี่โมงข้าวเที่ยงได้ทานยังคะ
ไม่ทิ้ง
ไม่กินดีนะคะเนี่ยเตรียมเสบียงมาไว้เล็กๆน้อยๆเนาะพอได้กินขนมปังกันคนละก้อน แต่ก็คิดว่าอีกไม่ไกลแล้วเพราะตรงเนี้ย เป็นทางทางลาดลงไปแหละน่าจะแบบไปไหว หิมะนี่แบบเห็นแล้วแบบเฉยๆแล้วอะหนาวไหมก็แบบเฉยๆอะเสื้อยืดได้โอเค
อืม
ไป ไปกันต่อ
ไป ไปเหยียบหิมะต่อ
เดี๋ยวหล่น
ยวบมาแล้วทีหนึ่ง
นี่ค่ะ ตรงเนี้ยถ้าเจอหิมะเขาควรระวังนะคะอย่าเหยียบสุ่มสี่สุ่มห้านะคะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นคลอง เมื่อกี้มีคนเหยียบไปค่ะแล้วก็
อืม
โครมลงไปเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
เสียดายไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้
นี่ค่ะแต่มันดำมากแล้วนะแต่ข้างบนยังแบบ
อืม
ขาวๆสวยๆอยู่
อืม
อากาศมันแห้งๆเนาะ เมื่อกี้แดดออกค่ะ ตอนนี้เริ่มหนาวอีกแล้วเดาไม่ถูกเลยว่าจะอากาศเป็นยังไงแต่เราก็สู้ ไป ไป ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะขี่ไปต่อแล้วนะคะตรงเนี้ย เราขี่ลงได้แล้วเมื่อกี้มันทางมันชันมากเลยอะเราต้องลากขึ้นมาแต่ตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะขี่ไหวแล้วไป ไปกัน
ไปเลย
ตอนนี้เราใกล้ถึง จุดหมายปลายทางแล้วค่ะอีกห้ากิโลเมตรเท่านั้น อันนี้แวะพักก่อนเหนื่อยเจอลำธารไหลเบาๆสวยจัง เมื่อกี้เราที่เราไปอะค่ะแล้วเราไม่เจออะไรเลยอะค่ะ เพราะว่าเราไปผิดทางแต่เราไม่แคร์นะคะเพราะที่ผ่านมาเราก็อิ่มใจแล้วสวยแล้ว
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายใช่เราฟิตมาก ขนมที่เราเตรียมไว้หมดแล้ว นี่ค่ะ วันนี้เราหิวมากเพราะว่าตอนเช้าเนาะเราก็กินขนมปังที่เราซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานกลางวัน <laughs> ก็กินของเหลือของเมื่อเช้าเพราะว่าที่เราไปที่ บิเอะ อะค่ะ มันไม่มีอะไรกินเลย วันนี้หิวมากตกลงกันแล้วว่าต้องจัดเต็ม แล้วเราก็กลับมาสู่ที่เดิม ร้านเดิมร้านเมื่อวานที่เรากิน คือเท่าที่เดินดูประมาณสิบล้านรอบแล้วเนี่ย มีแต่ร้านแบบเป็นผับอะเป็นผับเป็นบาร์คือเน้นกินเหล้าอะค่ะ มีร้านเนี้ยแบบเบาๆสุดแล้ว แล้วเหมือนเดิม วันนี้สามีบอกว่าจัดเต็มหิวมาก เริ่มต้นด้วยเลยค่ะ potato ย่าง หมูย่าง แล้วก็เต้าหู้ย่าง แต่ไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีอีกเซตใหญ่มาก เดี๋ยวจะกวาดให้เรียบเลยค่ะ มากินกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาแวะพักที่สถานีซัปโปโร คือเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อย ตอนแรกเราจะไปเที่ยวเลยใช่ไหมคะ จากเมืองเมื่อกี้เราอยู่เมืองอะไรนะอาซาฮิคาวะ เราจะมาลงซัปโปโรเพื่อที่จะเปลี่ยนไปเที่ยวเที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับไปฮาโกดาเตะ แต่ตอนนี้คือของมันเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนแผนกันว่าคือเดี๋ยวเราพักที่ซัปโปโรก่อนเนาะ เพื่อรอรถไฟขบวนที่ตอนเที่ยงสิบสาม อืม แล้วก็ไปฮาโกดาเตะเอาของไปเก็บให้เรียบร้อยแล้วค่อยออกเที่ยวกัน นี่อาหารเที่ยงของเรา อันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่หมู ดูไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นหมู อืม ส่วนนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่เนื้อ ดูรู้ไหมว่าเป็นเนื้อ ก็ยังไม่รู้อยู่ดี ที่นี่ดีมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์จากฮอกไกโดหมดเลย เนี่ยทุกอย่างก็คือ fresh มาก แล้วถ้าเราซื้อเซตนี้ใช่ไหมเขาก็จะแถมน้ำ หนูสั่งน้ำแอปเปิล สามีสั่งน้ำอะไรคะ
ส้ม
โอเค เดี๋ยวเราจะทานข้าวเที่ยงที่นี่กัน แล้วก็ขึ้นรถไฟตอนเที่ยงสิบสามกัน แล้วก็ค่อยไปเที่ยวกันต่อเนาะ ดีค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราต้องกลับมาที่ฮาโกดาเตะเนาะ อันนี้เป็นเมืองที่แบบว่าเราคุ้นเคยมันอย่างดีอะหลับตาเดินก็ได้ ทีเนี้ยค่ะ สามีบอกว่า มาฮาโกดาเตะมาเกาะฮอกไกโดแล้ว ถ้าไม่ได้ซื้ออะไรกลับไปเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึง นางกวาด นางกวาดมาหนึ่งถุงใหญ่ แล้วก็ตัวเบาๆเดินออกมากัน แล้วก็เจอขนม นี่เขาบอกว่าขนมที่นี่เด็ด เราเลยต้องกิน แต่อันเนี้ยเด็ดกว่า คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมช็อกโกแลตยี่ห้อเนี้ยมันอยู่แบบเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะ แต่นี่คือเขาก็ต้องมีถุงเฉพาะของเขานะเวลาซื้ออะ แล้วเขาก็แบบมีให้เราซื้อถุงเย็นพิเศษแต่เราไม่ซื้อเพราะเราจะกินเลย อยากรู้มันเด็ดแค่ไหน
อื้อหือภรรยาผมแกะถุงไร้ความปราณีมาก
<laughs> ก็จะกินเลยไง เมื่อกี้ภรรยาบอกว่าอะไรนะ เวียนหัว
ไม่เวียนละ
พอเจอขนมแล้วเป็นไง
หาย
หาย
อืม งองแงจะกลับ เจอร้านขนมแล้วไม่กลับเลย
ไม่งอแง เน่เน่เน่ต้องเจอต้องเจออ่ะก่อน จะกินไหมเนี่ยฮะ
นี่นี่บอกบอกเขาเราซื้อเค้กอะไรมาเนี่ย
อันนี้ค่ะเป็นเป็นเค้กสตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้เค้กลูกหมี ดูก็รู้ว่าใครเลือกอ่ะ อันนี้คือเลือกแบบดูหน้าตาความสวยงามรสชาติน่ากิน
ใครเลือก อ๋อแน่นอนเขาน่ารักต้องเลือกสิ่งที่น่ารักไว้ก่อน
นี่นี่เรารู้จักคำว่าหมีภาษาญี่ปุ่นแล้ว คือคำว่า
คุเละคุเละ
คุมะ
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 เฮ้ย
เฮลโลคุมะ
ดูหน้าตามันจะเด็ดนะ คือมันเป็นแบบช็อกโกแลต
มันต้องเป็นช็อกโกแลตเพียวๆ
ใช่ค่ะ แล้วข้างในอ่ะมันก็คือเป็นสตรอเบอรี่ เราจะมาลองกัน ตอนแรกว่าจะซื้อกลับเมืองไทยไม่เหลือหรอก
ซื้อไม่ได้หรอก ละลายหมด
เปล่าหมด
อืม ดีมาก
เอาช้อนมาทำไมใช่ไหม ข้างในเป็นไง ไม่ชอบกินช็อกโกแลตอะแต่มันเด็ดอะ เด็ดไหม เด็ดนะ นางตัวจริงนะ เดี๋ยวลองกินอันอื่นกัน ไม่ เขาบอกว่าถ้ามาฮอกไกโดเนี่ย เราไม่ได้กินนม ไม่ได้กินชีส ไม่ได้กินผลิตภัณฑ์จากพวกแบบนมอะไรอย่างเงี้ย ถือว่ามาไม่ถึง มันเลอค่ามากค่ะ มันเบาอ่ะ มันนุ่ม อ่ะให้กินให้ตากล้องกิน เด็ดนะ เด็ดนะ เรามาถึงฮอกไกโดแล้วค่ะ ตัวจริง
เนี่ยครับภรรยาสั่งเมนูปลาหมึก เขาตักสดๆเลย
นี่มื้อเย็นเราค่ะ เราเปลี่ยนใจ ตอนแรกเราจะกินร้ ร้านคุณป้าร้านเดิมที่เหม็นควันบุหรี่อันนี้แบบ เป็นร้านที่แบบไม่ไกลจากโรงแรมเราดูหน้าตาดีแล้วก็เลยมาสั่งเมนูมันภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่านไม่ออก อาศัยลูกเอา แล้วหนูก็เลือกเซตนี้เป็นแบบข้าวหน้าเนาะข้าวหน้าปลาดิบกุ้งสดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีปลาหมึกกระซุป ให้ด้วย
ปลาหมึกมาจากไหนครับ
ปลาหมึกก็มาจากตลาดไง
เหรอ
ใช่
หลักฐานอยู่นี่ตู้ปลาหมึกสดๆเลยครับ เมื่อสักครู่เขาตักมาสดๆเลย
ไม่จริงเราไม่เห็นสักหน่อยว่าเขาเอาไปทำอะไร
อืม อืม เป็นไงบ้าง
หวานจัง
ปลาหมึกสดสด สดจากตู้ครับนี่ อ่ะอีกคำสิ
อร่อยจัง
อืม